เงินเฟ้อคืออะไรในหลักสูตร IC license ไปชมกันครับ เงินเฟ้อคืออะไรในหลักสูตร IC license นั้น ผมจะอธิบายให้ง่ายๆอย่างนี้นะครับว่า เงินเฟ้อก็คือการที่ของราคาแพงขึ้น เมื่อของราคาแพงขึ้น เราก็ต้องใช้เงินมากขึ้นในการซื้อของสิ่งนั้น เพื่อให้ได้ในจำนวนเท่าเดิม แล้วเงินเฟ้ออะไรล่ะ ที่กระทบต่อประชาชนในวงกว้าง หนึ่งในนั้นก็คือราคามาม่าครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่ประชาชนบริโภคอย่างมาก โดยเฉพาะประชาชนที่ต้องการบริโภคสินค้าในราคาถูก เมื่อมาม่าราคาขึ้น เงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นโดยทันทีเพราะของแพงขึ้น ตอนนี้แน่นอนครับ ราคามาม่ายังถูกตรึงราคาไว้อยู่จากกระทรวงพาณิชย์ และอย่างไรก็ตามทางมาม่าได้ส่งสัญญาณว่าเขาได้แบกต้นทุนไปแล้วอย่างมาก ซึ่งต้นทุนนั้นมาจากราคาน้ำมันปาล์มที่สูงขึ้นอย่างมาก ราคาข้าวสาลีที่สูงขึ้นอย่างมาก จากสงครามยูเครน และราคาน้ำมันที่สูงขึ้นอย่างมาก สามอย่างนี้ทำให้ถึงแม้ว่าราคาค้าปลีกจะยังคงเท่าเดิม กลับกันราคาค้าส่ง กลับมีราคาเพิ่มขึ้น สิบถึงสิบสี่ บาทต่อลังเลยทีเดียว ซึ่งทำให้ต้นทุนมาม่าต่อซองแพงขึ้น แปด สตางค์ต่อซอง ตอนนี้ครับ ทางมาม่าได้ยื่นต่อกระทรวงพาณิชย์ขอขึ้นราคาค้าปลีก เพื่อที่จะ ให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ถ้าเขาขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ในราคาค้าปลีก ก็จะกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง โดยเฉพาะประชาชนที่บริโภคมาม่า เพราะเป็นอาหารที่มีราคาถูก ของนั้นก็จะราคาแพงขึ้นโดยทันที นี่เลยครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และแนวโน้มโอกาสที่จะได้ขึ้นราคาก็มีซะด้วย ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจ และเรื่องราวเกี่ยวกับ IC license สามารถติดตามผมได้ตามที่อยู่ที่จะขึ้นให้หลังจากนี้ แล้วเจอกันครับ